ผิด เหลือหก
รอดหก
หลอด นึกว่าฆ่าหก
มันเดือดกันมากเลย
สลับกันเนี่ยนึกว่าเหลือ หนึ่งตัว
ไอ้ตี้นั้นน่ะอย่างน้อยสามตัวไอ้ออกมาแบต
แบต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 
ระเบิดเลยแบต
เนี่ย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 
แบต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  เออ
สองตัวแล้ว อีก
สายสาย
ตัวเดียว
ตัวเดียวอยู่ข้างบน
สายหน่อย โอ้
เอ้า
โอ้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ตัวที่สี่เลยเหรอ
ข้าวโพด ที่สี่
ที่สี่เลยเหรอ
แสดงว่า
ตีแตกเยอะมาก แปลว่า3 1 1 1 หกตัวเฮีย มีเดี่ยวตั้งสามสี่วะ อืม ถ้ามึงยิงอีกตัวนั้นล่วงอีกตัวนี้เรียบร้อยเลย มันจะหายไปตีหนึ่ง